เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Identity V เช่นเคยนะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าปีศาจแมงมุมครับก็แบบว่าเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งมากก็วันนี้จะมาเล่นกันนะครับก็แบบว่าจริงๆตัวละครที่ผมได้ skin หนึ่งมาด้วยเป็น skin ที่สวยมากเลยอ่ะนี่ก็คือ skin นี้เลย อย่างเทพแจกฟรีด้วยก็มาจะมาเล่นแม่ แม่แม่ ติดติดติดคำว่างูแล้วมันชื่ออะไรนะปีศาจแมงมุมเออโอเคก็ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยมาครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็แบบว่าจริงๆข้อเสียตัวละครเนี้ยอย่างเดียวเลย มันทำอะไรช้าแล้วแบบว่า ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือผมต้องได้คนหนึ่งแบบไวๆคือตีสองทีอ่ะให้แบบว่า skill มันมาให้ได้ก่อนอ่ะไม่งั้นแบบ เล่นยากมากครับบอกเลย แล้วผมเจอเป็นฮาราบาลูไง ไปไหนไปไหน เหยียบไฟแม่ง <laughs> ก็มันขี้เกียจอ้อมมาทุกคนก็ต้องเข้าใจผมนะ ผมก็ไม่ได้อยากเหยียบป้า วิ่งติด <laughs> เอาเอาเอา ทุกคนต้องเข้าใจผมในจุดนี้ด้วยนะครับ คือมัน มันอ้อมมันก็ไกลอ่ะมันก็ต้องแบบว่ามีกันบ้างนะ โอเค พันตรงไหนได้บ้างเนี่ย ขอยัดวางใหญ่ วางอีก ไม่พอหรอก เล็งแบบเล็งการวางใหญ่เหมือนคนแก่เลยนะตอนนี้ บูลลี่ตัวเองแล้วหนึ่ง โอเคมาแล้ว หุยใส่เลย อ้าวติดช็อคสุดขีด ใครจะมาช่วยหมอนั่นก็ช่วยไปเลย เพิ่งซ่อมเครื่องนู้นเสร็จอยู่ไกลมากอีกคนนึงอยู่ตรงนู้นนี่ แสดงว่า ต้องรีบมาเร่งมือเลยครับ ต้องช่วยเลยว่ะเขาว่านะผมว่าเขาต้องช่วยเลยเว้ย ช่วยเลยก็ล้มไปแล้วนะมี แรงเครื่องท้ายนะผมจะเอาตายขาดเลยนะครับ เมื่อไหร่เนี่ย อ้าวหมูไม่ล้มหรอ ป่วนดีนี่ มาไม่ทันหรอกเพราะว่ามันก็ไม่ล้มอยู่ดีปะ แล้วพี่ปล่อยวางทางสังคมทันไง ลงไปก่อน อย่าให้พี่มีน้ำโห โอเคคนนี้ตายแล้ว ปึ๊บ วางใยแล้วก็ speedrun ครับแต่จริงถ้าถ้าได้สามขั้นคือมันจะโหดมาก มันจะไวไง อุ้ย ผมว่าจะใช้บิงแล้วตัวนี้แบบโดนตันอย่างนานอ่ะ ปึ๊บ แล้วผมบิงมา ฟาดไปก่อนหนึ่งสเต็ปท้วน โอเคไอตัวนี้ยังพอได้เล่นชิวๆหน่อยแบบว่าไม่รู้เหมือนกันนะพอ ตอนที่แบบอัดคลิปตอนเล่นแม่งูคือผมแบบว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรมากเลยเพราะว่าแบบคือมันเม้มอ่ะทุกคนเข้าใจปะจังหวะนี้ผมจะสะสมใยแล้วกันนะ เพราะว่าเริ่มแบบไอ้นี่แล้ว เริ่มหมดแล้วเนี่ยมันมันใช้ใยเปลืองมากแล้วมันขึ้นแบบ ขึ้นช้าไม่ทันใจวัยรุ่นเลย ทีนี้เขาอาจจะไม่ช่วยเพื่อนแล้วก็ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยหรือเปล่า ถุยไม่โดน เพื่อนตายแล้วด้วยเขาปล่อยเพื่อนแล้ว ไล่คนใหม่ได้เลยครับ หนึ่งทีไปก่อน นักบิน แล้วผมก็วางแล้วผมก็ถุย อุ้ยโดนยิง อ๋ออ๋อโอเคคนท้ายอยู่นู่นแต่เลยทั้งสองเครื่องตอนนี้เรา เรียกได้ว่าเกมอยู่ในกำมือเรา ถ้าได้คนนี้เร็วก็โอเคนะ โอ้ข้ามหน้าต่างอย่างช้า คือทำอะไรช้ามากตัวเนี้ยโดนตันก็นานด้วย มันเป็น debuff หรือเปล่า เฮ้ยนานเกิน ไล่นานเกินแล้วไล่นานเกินแล้วแปลกๆละ เดี๋ยวเกมมันจะพลิกนะ นี่ไงพี่ถุยใส่ไง เกมนี้เวลาลิงโยนปลาอะไรมันรู้สึกมันปลาง่ายนะ โอเคตอนนี้เหลือตำแหน่งคนท้ายแล้วซึ่งผมไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เขาไปไหนผมไม่สามารถที่จะเดาเขาได้แล้ว ทีนี้ผมจะไปเดินไล่เลยก็ได้แต่ผมไม่รู้ไงว่าเขาอยู่ไหนอะ แล้วแมปมันใหญ่ด้วยเนี่ยผมต้องแบบ กวาดสายตาดูอ่ะหาไม่เจอแล้ว น่าจะลงหลุมชิวๆ เครื่องนี้เหรอใช่ป่ะเออโหไปนู่นแล้วอ่ะ โอเค เกมแรกของเราก็ได้ไปสามก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ใช้ได้อะไรอยู่นะโอเคก็แบบเป็นเกมที่มันมากเกมนี้ แต่ถ้าถ้าอย่างที่บอกคือถ้าใยแมงมุมมันขึ้นได้เร็วกว่านี้ผมว่าตัวนี้อาจจะเป็นเมนตัวผมอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะแบบมันสนุกดีอะโอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลย มาครับผมแล้วได้เป็นด่านเดิมด้วยนะเกมนี้ อย่างนี้ผมสามารถแก้ทางไอ้นักจิตวิทยาได้ด้วยนะเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเลือดแบบ ครึ่งหนึ่งอะ โอ้โหตัวพุ่ง มาถึงก็เจอเลยเหรอ เฮ้ยโอ้ตีไม่โดน แมงหวีซิ่งมาแล้ว แมงมุมซิ่งเนี่ยแมงหวีอะไรล่ะ เออมั่ว ถอยหนึ่งทีเพื่อน เรียบร้อยคราวนี้คราวนี้เขาเรียกว่าหลงไฟนะ กองหน้าโอเค ได้หนึ่งไวอย่างนี้ก็สวยอยู่ ใยมันไม่ได้ยาวขนาดนั้นฮะมันไม่สามารถวางแบบโซนแบบนี้ได้อย่างเงี้ย นั่นแหละแล้วผมไม่ได้จะต้องวางผม save ใยไว้ดีกว่าป่ะ แต่แถวนี้เรามีคนด้วย มันจะให้เพื่อนอุ้มมาสิใช่ปะล่ะ รู้อยู่สบู่ไทย เอาดูแถบนะ ผมเล่นเป็นนะตัวเนี้ย จะย่อยหกสิบผมสามารถที่จะหิ้วแบบ ห่อหมกมันได้แต่ว่ามีคนอยู่ใกล้ๆเราอีกแล้ว คนใหม่กำลังจะมาแล้ว ทันไหมเนี่ย ห่อเลย ห่อของขวัญวันคริสต์มาส ตีหลอกไงเขาเรียกว่าตีหลอกช่วยมาดิช่วยดิช่วยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะบัดออกแล้วนะตะบัดออกแล้วนะ เฮ้ยมันเจ็บเลยเหรอ เจ็บเลยก็ลงไปนอนเลยดีกว่าปะ เสียดายกองหน้าว่ะ ไม่รู้วิ่งไปไหนแล้ว ไปตรงนั้นหิ้วกันอยู่สองคน โอเครู้แล้วมันวิ่งไปไหน สามคนไม่ได้ปั่นครับ ผมว่าต้องเซฟใหญ่ไว้ล่อมันทีเดียวละ ไม้ตรงนี้โคตรเยอะอะ เฮ้ย โหมันพุ่งไปแบบ แม่งเอ้ยเกมกำลังจะดีๆ เสียหมด โอ้โหไม้ ไม้เกมนี้เป็นอะไรที่แบบผมแบบว่าไม่ชอบอย่างมาก แต่ต้องเดินไล่แบบชิวๆแล้ว เพราะทางค่อนข้างโล่ง แค่นั้นแหละ ตายซะ แต่เครื่องน่าจะไหลยับเลยว่ะทุกคน เสียดายว่ะ เกมมันจะดีอยู่แล้วนะแต่ว่า พลาดเอง ตรงนั้นสอง ไล่ใครก่อนก็ได้ตอนเนี้ยไม่รู้เหมือนกันละเพราะว่าเจอใครต้องไล่ก่อนละ เหลือเครื่องเดียวแล้วด้วย ถ้าเป็นรอบสั้นๆอ่ะได้อยู่ ก็คุยกันได้ อีกคนหนึ่งมันไม่ได้ซ่อมนะนะแต่ไม่รู้ว่าแบบ มีเก้าเก้ามีอะไรไว้ไหมอ่ะ โห ภาพมันยันนู่นเลยเหรอ ยิงใยใส่นักจิตวิทยาเม็ดเดียวตายเลยตอนนี้ล้มเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขาไม่ได้มาช่วยเขาน่าจะให้คาวบอยมาช่วยแทนปะ หรือไม่ก็ไปฮิวกับคาวบอยก่อนนะ โอเคเราเห็นออร่าแกด้วยนะแสดงว่าแกได้วิ่งไปหาเพื่อนเว้ย ผมขอเสี่ยงเลยว่ามันวิ่งไปหาไอ้คาวบอย แต่ใช่ด้วย เกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะถ้าคาวบอยโดนผมถุยน้ำลายใส่ทีหนึ่ง ถ้ามึงหลบไม่ได้ก็นั่นลาก่อนเพื่อน แน่นอน ไม่ถือว่าผมอ่านเกมขาดป่ะน้องๆ น้องๆว่าผมอ่านเกมขาดป่ะ แต่เราปล่อยคาวบอยลุกมาก็ ไม่เป็นไรหรอก ถ้าคาวบอยมันลุกมาแน่นอนอะ เราจำที่ล้มมันไม่ได้ หรือว่าไม่มีลุกวะมีดิ โอเค ผมขอเงียบแป๊บนึงผมจะหามัน เรียบร้อย ผมเห็นแบบหางตาพอดีเลยอะ จังหวะนั้นมันเหมือนมันแบบว่า โผล่มาจากมุมสักมุมหนึ่งนั่นแหละ เห็นหางตาก็เลยควับมาเลย โอเค เกมที่สองเราก็เก็บสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ มีประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะตอนแรกผมว่าผมคิดแล้วว่าแบบว่า เกมน่าจะเสียละ แต่โชคดีที่เราได้คนไวแล้วก็เขาไม่ได้ต้อมแบบว่า เครื่องท้ายได้ไวขนาดนั้นด้วย ก็เลยแบบพลิกมาที่เราอีกรอบนึง ตอนแรกอะพลิกไปหาเตอร์แล้วแหละ เพราะว่าไอ ไอกองหน้ามันแลดูจะรอดแบบจากเราไปแล้ว แต่ว่ามันดันมันดันวิ่งกลับมาพุ่งชนเรา ก็เลยเรียบร้อยครับผม เก็บสี่ไปตึงๆเลย โอเค ก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าอยากดูตัวอะไรเนี่ยก็ขอมาได้ แต่ขอเป็นตัวที่มันเล่นง่ายๆก่อนนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ